ผู้ชนะสิบทิศตอนที่สองร้อยสี่สิบ จันทราศึกพระตอนที่สี่ เป็นต้น ฝ่ายตัวข้าพเจ้าตัวการยินดีให้แม่เปลื้องกาสาทั้งนี้ ก็เห็นว่าตัวยังจะได้บุญเสียอีกรู้ใจตัวว่าชั่วแล้ว มิพักจะเอาผ้าสีอันเป็นเครื่องหมายสำหรับคลุมคนน้ำใจประเสริฐเข้ามาคลุมใจสกปรกแห่งตัว ฝ่ายตาละแม่น้องท่าน คนช่วยให้ข้าพเจ้าสำเร็จในความปรารถนาครั้งนี้เล่า ก็อุปมาเหมือนว่า คนเดินทางผ่านกุฏิสงฆ์ มาปะผ้ากาสาสำรับหนึ่งตกอยู่ในน้ำตมอันโสโครกแล้ว และอุบาสิกานั้นสังเวชเอ็นดูแก่เครื่องครองสิทธิพระตถาคตทอดไว้นานจะเหม็นตม จึงเอื้อมไปหยิบผ้านั้นออกมาเสียจากที่อันไม่สมควร ในดังนี้อุปมาได้ฟังแม่นี้พิจารณาด้วยปัญญาแล้ว ยังเห็นว่าบาปจะพึงมีแต่อุบาสิกานั้นสถานใดเล่า หรือแม่จะคิดว่าข้าพเจ้าว่าทั้งนี้โดยสำนวนแล้ว ข้าพเจ้าจะเตือนให้น้องท่านระลึกถึงความอย่างหนึ่งว่า นรกนั้นเป็นที่น่ากลัวจริงแล้ว แต่จันทรานั้น ยังจะมีที่ใดที่น่ากลัวหรือถ้าน้องท่านจะตกไปอยู่ร่วมพร้อมกับข้าพเจ้าจันทราเอ่ย ท่านเป็นลูกหลวงเมืองตองอูนั้นจริงแล้ว แต่ท่านสิเป็นเสมอหญิง ลังทีเกิดแล้วชาติหนึ่ง ก็ไม่อาจทำสิ่งใดให้เกิดประโยชน์แก่แผ่นดินตองอูที่กำเนิดเลยครั้งนี้เป็นทีแม่จะได้สนองคุณปิตุภูมิโดยอ้อมแล้ว แต่ละแม่อันเลือดเนื้อของชาวตองอูยังจะรีรอเสียเล่า อันความปั่นป่วนเบื้องหน้า ความคิดข้าพเจ้าก็แจ้งไว้ก็สามารถจะระงับได้แล้วนิดหนึ่ง แม่อย่ากลัวจะได้ร้อนจากมังตราเลย และข้าพเจ้าจะเด็ดขอสาบานต่อไตรจีวรที่ครองไว้นี้เป็นสำคัญว่า หากจะได้ออกศึกเมื่อใดแล้วแม้นชีวิตไม่ฉิบหายในที่รบ ข้าพเจ้าก็จะเอาข่าวตายของเหล่าศึก มากล่าวแก่หูมาตุภูมิชาวตองอูที่ลูกหลานตัวตายในสงครามให้จงได้น้องท่านเล็งเอาว่าเจ้าจะเด็ดข้าพเจ้าชั่ว ไม่ปรารถนาจะช่วยแก่ชาวตองอูที่ตายเพราะรับใช้ราชวงศ์เมงกยินโยนั้นพลอยชั่วด้วยจะเด็ดหรือจึงจันทราไม่คิดอนาทรแก่เขาเหล่านั้น พี่นางพระเจ้าตะเบงชเวตี้ฟังเจ้าหนุ่มกล่าวกระนั้นก็เกิดน้ำใจคล้อยตาม แต่อึ้งตรองอยู่ขณะหนึ่งแล้วพี่นางพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ยกมือขึ้นไหว้เอาเบื้องสูงแล้วว่า เทพยดาอันอยู่ภูมิพิมานทั้งปวง จงได้มาชุมนุมกันเป็นพยานว่า ข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งหนึ่งแต่โดยจิตไม่ได้คิดร้ายต่อพระพุทธศาสนาอันประเสริฐเลย หากการจวนตัวเข้าแล้ว นี่เลือกเอาเสียข้างเล็กน้อยก็จะเสียข้างสิ่งใหญ่ ฉะนั้นซึ่งข้าพเจ้าเอาตัวเข้าสู้กรรม จะต้องถูกผ้าครองภิกษุครั้งนี้ อย่าให้มีเวรสืบไปเบื้องหน้าเลยสถานหนึ่งเดชะที่ข้าพเจ้า จะพาความเย็นมาสู่สงฆ์ทั้งหลายในเมืองตองอู มิให้เป็นอันตรายเสียด้วยชาวอังวะข้าศึก การใดที่หมายมาดไว้ จงให้สมมโนปรารถนาด้วย ต่อแต่นี้ตองอูออกศึกเมื่อใด อย่าให้อริราชศัตรูรอหน้าหยุดได้แต่ละแม่รำพันคำอธิษฐานกระนั้นแล้วก็กัดฟันกลั้นใจเอาด้วยมานะในเลือดกษัตริย์ เอื้อมหัดมาจะปลดผ้าครองแต่กายภิกษุ เจ้าหนุ่มเล็งอาการรู้ก็สมนัตยิ่งล้นขมีขมันคลี่จีวรและเปลื้องอังสะออกเสียเอง เอากาสาสองชิ้นขึ้นจบเกล้าแล้วว่า สิกขาวินัยประจำเพศสงฆ์ประดามี ข้าพเจ้าจะเด็ดคนใจชั่ว ไม่อาจทนใฝ่หาบุญในทางพระ ก็ขอลาสิ้นแต่บัดนี้ แล้วเจ้าหนุ่มก็เร่งให้แต่ละแม่รับไปเสียจากตัวโดยเร็ว พี่นางของพระเจ้าอยู่หัวรับผ้าครองของเจ้าหนุ่มแล้วอดหวาดเกรงอยู่ในใจไม่ได้ก็ร่ำไห้เป็นการใหญ่ขึ้นและนางข้าหลวงอันคุ้นล่วงรู้อัธยาศัยเจ้านายตน ผลแรกไม่อาจนั่งเสนอหน้าฟังคำและหลบเลี่ยงไปบังเหลี่ยมเรือนอื่นเสียนั้น ครั้นยินตะละแม่กันแสงด้วยเสียงดังว่าเจ็บปวดสาหัส ครั้นเห็นภิกษุหนุ่มอันเมื่อแรกห่มดองครองกายเรียบร้อย บัดนี้เหลือแต่สบงท่อนล่าง ส่วนอังสะและจีวรศึกกองอยู่กับหน้าตะละแม่กระนั้น นางข้าหลวงก็พลอยตกใจไปสิ้นทุกตัวคน เพราะเรื่องราวเป็นมาประการใด หาใครรู้ไม่มีเลย และสมเด็จพระพี่นางก็ก่นแต่สะอึกสะอื้นอยู่ แต่จะเด็ดเห็นเชงสอบูปะปนอยู่ในหมู่นางข้าหลวงทั้งนั้น ก็เข้ามาใกล้ชิดแล้วว่า แม่อย่าพลอยตื่นตระหนกไปตามเขาอื่นจงรับเอาการสำคัญของข้าพเจ้าแลแต่ละแม่เจ้านายท่านไปทำคือออกไปด้วยนางโขลนพนักงาน ให้ถึงเชิงเทินพระเจ้าอยู่หัวบัญชาการณประตูเมืองตะวันออกในเพลานี้ แล้วทูลเอาอย่าให้อื้ออึงนักว่า เหตุใหญ่เกิดขึ้นที่เรือนแม่เลาชีพระนมเท่าแล้ว แต่ละแม่พี่นางพระเจ้าอยู่หัวยื้อเอาเครื่องห่มสมณะ ออกเสียจากบุเรงนองสิ้น และเชษฐภคินีเร่งให้เชิญพระเจ้าอยู่หัวไปณเรือนพระนมโดยด่วน หากจะมีใครซักถามความนอกจากนี้ เชงสอบูแม่จงปฏิเสธซะว่าไม่รู้ไม่เห็นอีก นางเชงสอบูเคยอยู่ใกล้เจ้าหนุ่มมาแล้ว เห็นท่วงทีที่สั่งขึงขังฉะนั้น แจ้งถนัดว่าเป็นการสำคัญก็ไม่ซักถามสิ่งใดสืบไปเลย รีบแล่นออกนอกประตูท้ายวัง แล้วนั่งระแทะไปด้วยนางโขลน จะให้ถึงประตูเมืองด้านตะวันออกที่พระเจ้าอยู่หัวประทับโดยไว ฝ่ายเจเด็จอยู่บนเรือนแม่เลาชี ก็เฝ้าปลอบแต่ละแม่ให้คลายโศกเสียแล้วว่าแก่เหล่านางข้าหลวงว่า บรรดาพวกท่านอยู่ในที่นี้เห็นทั่วกันอยู่ทุกตัวคนแล้ว ว่าเจ้านายท่านทำสิ่งใดแก่ข้าพเจ้า ฉะนั้นท่านอย่ามานั่งเฝ้าอยู่เลย ผู้ใดหวังจะได้ความชอบโดยเสด็จอัธยาศัยแต่ละแม่แล้วเร่งไปหาเครื่องคารวาสมาให้ณบัดนี้โดยเร็ว สืบไปเบื้องหน้า ข้าพเจ้าจะไม่ลืมคุณค่าเก่าของแต่ละแม่พระพี่นางเลยนางข้าหลวงเหล่านั้นก็ถอยออกไป หามาได้ทั้งผ้านุ่งแลเสื้อตลอดจนผ้ากล้าวครบชุด แล้วเจ้าหนุ่มก็เร่งแต่งตัวตามเพศคารวาส ไว้คอยจะรับเสด็จพระเจ้าตองอู ขณะนั้นเจ้าหนุ่มเห็นแต่ละแม่ไม่บรรเทาความวิตกลงเลยจึงว่า กระไรน้องท่านมาทำกิริยาดังคนขาดความคิด แม่ทำการมาถึงเพียงนี้แล้ว อย่าว่าแต่ขั้นต้นเห็นควรแล้วจึงทำเลย ถึงหากข้างต้นไม่เห็นสมควร แต่ถูกล่อให้หลวมมาถึงเพียงนี้ ก็ชอบที่จะนึกว่าเลยตามเลย ทำใจให้รื่นไว้ คอยประจนอีกด่านหนึ่งเถิด แต่ละแม่ก็ว่า ข้าพเจ้าอดใจเพียงระงับอย่าให้คิดสลดนั้น ระงับหาได้ไม่แล้ว ด้วยกรรมที่ตัวประกอบมิใช่เรื่องเล็กเลย มิหนำเมื่อจิตคิดสืบสาวไปถึงเค้ามูลเดิมด้วยตัวแล้ว ความน้อยใจในวาสนาตัว ก็สุดที่จะพรรณนา เมื่อน้อยข้าพเจ้าได้ชื่อว่าชั่ว ก็เพราะมีท่านเข้ามาปะปนในเรื่องราวหนหนึ่งแล้ว ปัจจุบัน พอจะครองตัวให้คนลืมเรื่องเดิม ท่านสิมาทำซ้ำให้ข้าพเจ้าอีก ผลต้นปากคนนินทาข้าพเจ้า ก็จะว่าได้เพียงแต่ละแม่ตองอูกระทำมิชอบ ลอบรักด้วยบุตรพระนมแห่งตน ครั้นมาบัดนี้เล่า คำเขาเหล่านั้น ก็จะก้าวยาวออกไปอีกว่าจันทราทอดสนิทพิศวาสด้วยลูกพระนมแล้ว ครั้นผู้นั้นครองเพศภิกษุ ก็ยังสู้เอาสันดานหยาบเข้าทำการศึกภิกษุเสีย ข้าพเจ้าน้อยใจแต่สิ่งได้มิได้ หากสิ่งเสียนั้นแล้วจะเด็ดท่านประเดมา เจ้าหนุ่มจึงกล่าวตัดความเสียว่า ข้าพเจ้าจะได้ทำสิ่งใดให้ปรากฏแต่หนหลังมา คิดว่าเป็นคนผิดข้อนี้วานน้องท่านได้อดใจไว้เพลาหนึ่งก่อน อันคำบัณฑิตว่า วันหน้ายังยืนยาวกว่าวันหลังที่ล่วงมานั้น น้องท่านไม่เคยทราบในหรือ ครั้งโน้นมาจนบัดนี้ ข้าพเจ้าทำชั่วสถานใด ข้อนี้เป็นกรรมอันได้ก่อแล้ว แม้นแม่จะผูกใจแค้นไม่รู้จบ เฝ้าบ่นเอาข้าพเจ้ากลุ้มใจตายก็หาอาจแก้ไขสิ่งใดที่ผิดแล้วนั้นไม่ ฉะนั้นเชิญจันทราแม่ระงับความแค้นเสีย บำรุงใจตัวเองให้ยินดีไว้ ว่าต่อแต่วันนี้ไปเป็นแน่แท้แล้ว เจ้าเจเด็จจะประกอบการแต่ในข้างที่คนทุกผู้เห็นงาม สถานหนึ่งเวลาเราสองจักได้นั่งปรับทุกข์ต่อกันนั้นน้อยกว่าน้อย เหลือช่วยได้ก็เพียงระยะนี้ครู่เดียว อีกขณะหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวคงเร่งมาที่นี้ และมังตรามาเมื่อใดเมื่อนั้นก็เหมือนข่าวที่เรานั่งคอยฟังว่า จะมีคนทิ้งเพลิงนั้นเป็นความจริง ข่าวร้ายเรารู้อยู่ แล้วกลใด ในชั่วขณะที่มีเวลาพอจะป้องกันได้ น้องท่านไม่คิดซักซ้อมข้อสงสัยต่างๆไว้ เผื่อมังตาอาละวาดขึ้นแล้วจะได้รับหยุด จันทราแม่มาใช้เวลาอันควรทำประโยชน์พรั่นแต่เรื่องไม่มีประโยชน์ถึงคราวคับขันนั่นแล้วได้คิด จึงจะเกิดเสียดาย พระพี่นางฟังเอาคนคู่สวาทเตือนโดยหลักฐานกระนั้น ความแค้นสิ่งใดมี ที่คิดไว้ว่าปะหน้าถนัดแล้วจะต่อว่าให้สาแก่ใจก็สู้งดเสีย ปฏิบัติคำซักถามทำเทียมกระทู้ ตามข้ออันคเนไว้ว่าพระเจ้าอยู่หัวผู้น้องจะซักถาม ฝ่ายนางเชงสอบูครั้นถึงที่เชิงเทินนั้น ทหารประจำยามแน่ใจว่านางข้าหลวงฝ่ายใน ก็ปล่อยตัวไปโดยสะดวกและนางเชงสอบูขึ้นมาบนเชิงเทินใหญ่ที่พระเจ้าอยู่หัวเสริมขึ้นเป็นสถานบัญชาพลถาวรแลไปก็เห็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ พากันโดยเสด็จพระราชอัธยาศัยพระเจ้าอยู่หัว ประนมมือแต้สดับมหาสงฆ์เทศนาอยู่ส่วนองค์พระเจ้าอยู่หัวเองนั้นพระหัตถ์อิ่ม และสำแดงกิริยาเคร่งต่อการบำเพ็ญบุญหนักอยู่ นางเชงสอบูเมียงเข้าไปด้านข้างที่ประทับแล้ว พอดีพระเจ้าอยู่หัวชายพระเนตรชำเลืองมา และเห็นนางหนึ่งจำได้ว่าข้าหลวงพระพี่นาง มาดว่ากำลังอยู่ในที่สำรวม แต่เห็นนางข้าหลวงผู้นั้นสบเนตรเป็นอาการว่ามีกิจสำคัญก็พยักเรียกให้เข้าใกล้ตรัสถามเอาแต่พอได้ยินสองต่อสองว่า ตัวมีกิจแก่เราประการใดหรือ จึงมีอาการประหลาดนางเชงสอบูก็กราบบังคมทูล ดุจคำเจ้าหนุ่มสอนมาทุกประการ จอมคนตองอูสดับข่าวนั้นพระหัตถ์ก็ตกลงจากท่าที่ประนมอยู่ ซักไซจะเอาให้ได้ความจริงยิ่งกว่านั้น นางเชงสอบูก็ยืนคำอยู่ว่าไม่แจ้ง ด้วยตัวและนางข้าหลวงอื่น ถูกตาละแม่ขับให้ออกไปเสียแล้วครั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งเล่า ปรากฏแต่สมเด็จพระพี่นางร่ำไห้ และในมือนั้นถืออังสะจีวรของภิกษุไว้ปรากฏดังยื้อได้มา พระเจ้าตะเบงชเวตี้มีความร้อนวู่วามอยู่ในกมลสันดานมากแล้ว ฟังข่าวเท่านั้นสำคัญว่าการมิกลายเป็นใช้แมวให้หาไฟเสียแล้วหรือ พระพี่นางผูกรักสมัครมั่นด้วยเจเด็ดมาแต่เดิม ครั้งนี้เข้าใกล้แล้ว ความแค้นที่มิสมรัก จึงกระทำการแย่งยื้อเอาเพศภิกษุจากอีกฝ่ายหนึ่งออกเสีย แต่พอระลึกเอาแค่นี้ ก็โบกมือให้นางเชงสอบูถอยไป และจะขยื่นพระวรกายตาม เบื้องนั้นวันนี้พระมหาเถรจับตามังตราอยู่ เพราะหวั่นแต่ว่าพระเจ้าตองอูจะปลีกตัวไปขวางอย่าให้เจเด็จได้วอนตะละแม่สะดวก จึงอาการที่นางเชงสอบูเข้ามากระซิบกระซาบทูลความนั้น พระมหาเถรเวียนเงยหน้าจากคัมภีร์เทศขึ้นดูเนืองๆต่อเห็นพระเจ้าตองอูขยื่นกายพิกล เจ้าขรัวก็กระแอมไว้และเทศสืบไป แต่โดยตายังจับพระเจ้าอยู่หัวอยู่ กษัตริย์หนุ่มไม่อาจขัดคำแสดงธรรมของเจ้าขรัวขึ้นกลางคัน ทั้งจะลุกมาแต่เทศยังไม่จบก็ไม่กล้า เพราะกล่าวเป็นคำมั่นแก่มหาสงฆ์ไว้ก่อนลงมือแสดงธรรมแล้ว ตะเบงชเวตี้เจ้าอยู่หัวจึงชะงักและนั่งอยู่ที่เดิม หากพระเพลาที่พับกันนั้นเวียนไม่ได้หยุดเลย พระเสโทก็ท่วมองค์ให้เห็นประจักษ์พระมหาเถรสังเกตเห็นกระนั้น ก็ฉุกใจว่าชรอยสิ่งใดจะวิปริตสักอย่างเป็นแน่แท้แล้ว ก็เร่งรวบรัดตัดเนื้อความที่เทศนาให้จบลงเสีย แล้วกวักเอาพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นศิษย์เข้ามาใกล้ถามเอาว่า หากไม่ใช่ข่าวฝ่ายในอันจำเป็นรู้เฉพาะมหาบพิตรแล้ว วานบอกอาตมาให้แจ้งบ้างด้วย สังเกตพระอาการทั้งปวงประหลาด พระเจ้าตองอูรำพึงว่าครั้งนี้เป็นความที่ใหญ่ และเกี่ยวพันในทางพุทธอาณาจักรเป็นสำคัญด้วย จะงำไว้คงไม่ได้ตลอด ก็บอกเอาแก่มหาสงฆ์ดุจที่แจ้งมาแต่นางข้าหลวง พระมหาเถรถึงจะรู้เค้ามูล ที่ศิษย์ตัวจะเข้าไปพบตาละแม่เป็นอุบายก็จริงอยู่ แต่การจะทำให้แตกหักถึงหลุดออกจากนอกสมณเพศทางนี้ เจ้าหนุ่มมิได้ซักซ้อมบอกไว้ให้รู้บ้างเลย จึงพระมหาเถรพลอยวุ่นใจไปด้วยพระเจ้าตองอู